ตั้งใจค่ะ แต่ยังไปไม่ถึงวันนี้ <laughs> ตั้งใจ แต่ยังไปไม่ถึงนะจ๊ะ ไปเรื่อยๆ จ้า แต่ก็คืบหน้านิดนึง ตัวนี้เป็นตัววางเครื่อง แท่นวางเครื่อง ขยับเข้าขยับออก ขยับเข้าขยับออก ใส่สายพานแม่นบ่ เพื่อที่จะเข่งสายพานได้ ตัวนี้นะคะ นี่เลย ไปเรื่อยๆ คือรถขายโอ่งพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาบ่ได้มีแบบ เพราะว่าเฮาบ่ได้มีแบบ เฮาก็เฮ็ดออกแบบไปเรื่อยๆ แต่ว่าก็ใกล้ความจริงแล้วล่ะ เดี๋ยวจะได้เอาไปรีวิวว่าผ่านบ่ผ่าน ถ้าไม่ผ่านก็แก้นะจ๊ะ ทำให้ผ่าน เป็นแฮนด์จักรยานค่ะ ตัวนี้จะเป็นใบตัดอยู่กลาง นี่อยู่กลางนะคะ แล้วก็จะได้เฮ็ดฝาครอบอ้อมเลย บ่ให้มันกระเด็นออกมาใส่คนขับนะคะ แหม เสียงดัง สายพานมีทั้งเบิดห้า ใส่ทั้งเบิดห้าเส้น เบอร์ 40 สองตัว 60 หนึ่งตัว อีกสองตัวเบอร์หยังล่ะ 42 42 หนึ่งตัวบ่ แล้วก็เบอร์ใดอีกบุนี่ ทั้งหมดห้าเส้นค่ะ ตัวนี้ก็จะยกขึ้นได้เด้อ ใบตัดนี่ยกขึ้นยกลงได้นะคะ เวลาเฮาแล่นนำถนนเฮาก็ยกขึ้น เวลาจะเอาลงตัดก็เอาลงนะคะ อีกบ่เกินเดือนหนึ่งก็ได้เบิ่งดอก <laughs> อีกบ่เกินเดือนหนึ่ง <laughs> ก็ได้ทดลองทดสอบแล้วค่ะ ช่างบ่อึดเวียกเนาะ เดี๋ยวก็ไปหั้นไปนี่ ฮ่องเต้ก็ยังทำอยู่เรื่อยๆ เด้อค่ะ วงล้อโตก็ทำค่ะ เฮ็ดทุกอย่างแหละค่ะ ทำอยู่เรื่อยๆ นะคะ ว่าแต่มีสั่งเข้ามาเฮาก็เฮ็ดโลดดอก สำหรับวงล้อโต confaorai หรือว่าฮ่องเต้ชุดนั่งขับรถไถเดินตามของ confaorai นะคะ ข้อยละอยากเห็นเร็วๆ พี่น้อง เวลาใช้งานมันสิเป็นจั่งใด ตอนนี้ติดตั้งเครื่องค่ะ ที่วางเครื่องนี่ ตอนนี้ออกแบบที่วางเครื่องอยู่ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ บ่ว่าสิเป็น FC เก่า FC ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำแหน่เด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังค่ะ มารีวิวความเคลื่อนไหวของการทำงานของช่างในการประดิษฐ์รถตัดหญ้านะคะ เดี๋ยวติดตามกันตอนต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ